สวัสดีครับ พบกับรายการดูดวงรายสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาดูว่าคนเกิดทั้งเจ็ดวัน ดวงคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ จัดครับ โดยเริ่มจาก โอเค วันจันทร์ก่อนนะครับ มา เดี๋ยวจับไพ่ มาที่ดวงของคนเกิดวันจันทร์นะครับ เริ่มจากการงานก่อนนะครับ การงานถือว่าราบรื่นดีครับ แต่อาจจะใช้บทพิสูจน์ อาจจะมีบทพิสูจน์นิดนึงครับ แต่การงานถือว่าดีมากเหมือนกันครับ แต่ต้องพยายามพิสูจน์ฝีมือนิดนึงแล้วจะดีมากครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ พระพรหมฤาษี ถือว่าการเงินก็ไปได้อยู่ครับ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับ ยังไงก็วางตัวดีๆนะครับ แล้วการเงินจะดีมากครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิดวันจันทร์นะครับ กามเทพ ถือว่า มีเสน่ห์นะครับ ถือว่ามีเสน่ห์ puppy love นะครับ ความรักอาจจะได้พบรักใหม่ๆนะครับ คน คนที่มีแฟนแล้วความรักก็จะ happy ดีนะครับ คนในครอบครัวก็ค่อนข้าง happy ครับ แล้วก็หุ้นส่วนก็ค่อนข้าง happy ครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค เขียนไป ก็จบของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ก็มา ของคนเกิด วันอังคารบ้างนะครับ ดวงของคนเกิดวันอังคาร โอเค มาที่การงาน ของคนเกิดวันอังคารถือว่าดีเยี่ยมครับ ถ้าลุยงานสักหน่อยก็จะดีเยี่ยมเหมือนกันครับ ค่อนข้างดีเยี่ยมเหมือนกันครับ ถ้าลุยงานสักหน่อยก็พอได้อยู่ครับ ได้ดีมากครับ ได้หนุมาน มาที่การเงินนะครับ ค่อนข้างที่จะเจอความท้าทายหน่อยนะครับ การเงินของคนเกิดวันอังคารได้ได้สี่ค่อนข้างต้องใจเด็ดครับ ต้องเจออุปสรรคท้าทายนิดนึงนะครับ แล้วการเงินเงินก็จะถือว่าดีมากเหมือนกัน โอเค มาที่ความรักความรักหุ้นส่วนของคนเกิด วันอังคารนะจ๊ะ มา พระนารายณ์สุวรรณนะครับ ความรักอาจจะ มีการที่จะความสัมพันธ์ไปได้อยู่ครับ แต่อาจจะต้อง วางตัวหน่อยนะครับ อย่าทำตัวแข็งเกินไปนะครับ ก็เป็นคนที่สุขุมนิดนึงนะครับ วางตัวแข็งให้ดีนิดนึง อย่าแข็งเกินไปครับ ด้านความรักก็พอไปได้อยู่ครับ แต่อาจจะมีการยึดทิฐิกับคนรักนิดนึงนะครับ ความรักใหม่ก็พอไปได้ครับ ก็ แล้วก็คนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมถือว่าดีครับ แต่มีปัญหาเรื่องทิฐินิดนึงหุ้นส่วนก็พอไปได้ครับ แต่มีปัญหาเรื่องทิฐินิดนึงถ้าปรับได้จะยอดเยี่ยมมากครับ โอเค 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 ก็จบของคนเกิดวันอังคารนะครับมา ดวงของเกิดวันอังคารก็มาที่ดวงของคนเกิด โอเค วันพุธบ้าง โอเค วันพุธบ้าง โอเค ว่าได้ไร แป๊บนึงนะครับ เก็บไพ่ก่อน เก็บไพ่แป๊บนึงนะครับ โอเค ดวงของคนเกิดวันพุธนะครับ ไพ่หลุดแป๊บ มาจับไพ่แป๊บนึงนะครับ ให้อาจารย์จับไพ่ก่อนเลี้ยงไพ่ก่อน มาที่การงานของคนเกิดวันพุธนะครับ ถือว่าก้าวหน้าอย่างดีเยี่ยมครับ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพอสมควรครับ แล้วก็มีโอกาสเป็นเจ้าคนนายคนมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ ถือว่าดีมากครับ มีโอกาสก้าวหน้าค่อนข้างเยอะครับ ได้เป็นเจ้าคนนายคนหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองค่อนข้างดีครับ ก็ดีมากครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันพุธนะครับได้ของแม่คงคา ถือว่าการเงินถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ค่อยเป็นค่อยไปหน่อยครับ จะดีขึ้นเรื่อยๆไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหมือนกัน แต่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงครับ โอเค มาที่ความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนของคนเกิดวันพุธนะครับ ท้าววิรุณปลักนะครับ อาจจะ ค่อนข้างพอไปได้ครับ คนรักคนสัมพันธ์และหุ้นส่วนนะครับ ถ้าใจเย็นๆหน่อยครับ ถ้าใจเย็นพิเศษนิดนึงก็พอไปได้ครับ โอเค ก็จบของคนเกิดวันพุธนะครับ เก็บไพ่ของคนเกิดวันพุธก่อน โอเค แล้วก็มาของคนเกิดวัน พฤหัสบดีนะครับ วันพฤหัส วันพฤหัสครับ มา จับไพ่นะครับ มา อืม โอเค มาที่การงานของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ วาง passion ดีๆครับ เป้าหมายดีๆครับ การงานจะไปโลดอย่างยอดเยี่ยมครับ มีโอกาสได้รายได้ทั้งในและต่างประเทศ แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไกลในการหางาน ในการลุยงานของคนเกิดวันพฤหัสครับ ถือว่าดีเยี่ยมครับ วางเป้าหมายวาง passion ดีๆครับ ลุยงานดีๆครับ มีโอกาสก้าวหน้าเยอะครับ โอเค มาที่ การเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ราศีตุลนะครับ เทพบุตรธรรมกับ เอ่อพระแม่โพธิ์ศพนะครับ พระแม่โพธิ์ศพ ก็ประเมินเกมดีๆนะครับ แล้วการเงินคุณจะสุดยอดมากครับ ถือว่าดีเยี่ยมครับ การเงิน มาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ก็ด้านคนรักคนสัมพันธ์หุ้นส่วนถือว่าดีมากครับ ก็ใช้เหตุให้ผลนิดนึงครับ แล้วความรักจะโคตรดีมากเหมือนอยู่เหมือนกันครับ มา โอเค เก็บ ก็จบของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ มาเก็บไพ่ก่อนครับ โอเค มาครับ มากดของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ก็มาของคนเกิด คนเกิดวันศุกร์บ้างนะครับ โอ้โห <laughs> โอเค มาที่การงานของคนเกิดวันศุกร์บ้างนะครับ ถือว่า โอ้โห การงานของคนเกิดวันศุกร์ได้เท้าทะตะลดนะจ๊ะ ถือว่าการงานถือว่าไปได้สวยอย่างยอดเยี่ยมมากครับ มีโอกาสดีๆ โอกาสฟุกๆกิจการงานค่อนข้างเยอะครับ ตั้งเกณฑ์ดีๆครับ แล้วการงานของคนวันศุกร์จะดีมาก มาที่การเงินของคนเกิดวันศุกร์นะครับใช้ความพยายามนิดนึงครับ แล้วการเงินจะดีมากและโคตรมั่นคงอยู่เหมือนกันครับ การวันศุกร์ได้พระ การเงินของคนเกิดวันศุกร์ได้ท้าวเวส นะครับ โอเค มาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิดวันศุกร์ได้พระแม่โพธิ์ศพ ถือว่าคนรักคนสัมพันธ์หุ้นส่วนถือว่าดีโคตรเยี่ยมมากครับ ได้ไพ่ดีอันดับหนึ่งของสำรับครับ พระแม่โพธิ์ศพครับ ถือว่าโดยรวมดียอดเยี่ยมครับ เพราะว่าไพ่นี้ดีอันดับหนึ่งของสำรับครับ ในด้านความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนครับ นะครับ มา โอเค โอเค จบของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ก็มา ของคนเกิด วันเสาร์บ้างนะครับ คนเกิดวันเสาร์ โอเค การงานของคนเกิดวันเสาร์บ้างนะครับ ได้พระแม่นางกวักนะครับ โอเค ถือว่าการงานถือว่ายอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ มีเนื้อเมตตานะครับ ทำงานค้าขายดีครับ โดยเฉพาะค้าขาย ค่อนข้างไปได้สวยครับ เป็นที่เอ็นดูในเสน่ห์นะเมตตาของตัวเองครับ การงานก็ถือว่าไปได้สวยครับ เป็นที่เอ็นดูทั้งเจ้านายและลูกน้องครับ ถือว่าการงานถือว่ายอดเยี่ยมครับ ถือว่ามีเสน่ห์ดึงดูดคนได้ดีครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ได้พระแม่ปารวตี ถือว่าไปได้สวยครับ ราบรื่นครับ ค่อนข้างราบรื่นค่อนข้างเยอะครับ พระแม่ปารวตีนะครับ ค่อนข้างสบายอยู่ มาที่ความรักความรักส่วนของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ได้พระแม่ลักษมี ถือว่าความสัมพันธ์ ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมาก เพราะความสัมพันธ์ค่อนข้างดีมากครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ ทางด้านคนรักคนสัมพันธ์หุ้นส่วนครับ ได้พระสุขไม่ใช่ ได้พระลักษมีครับ ถือว่าดีเยี่ยมเช่นเดียวกัน ครับ โอเค โอเค ก็จบของคนเกิดวันเสาร์ก็มาของคนเกิด วันสุดท้ายนะจ๊ะ มา ของคนเกิด วันอาทิตย์ มา วันสุดท้ายแล้วนะครับ มาที่การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับมา เริ่มจากพระอรุณเทพบุตรก่อนนะครับ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับก็ ดีเยี่ยมครับ มีโอกาสก้าวหน้าค่อนข้างไกลอยู่มาก เยอะเหมือนกันครับ นะครับ การงานโดยเฉพาะการการเดินการทำค้าขายทั้งในและต่างประเทศการทำออนไลน์นะครับ การเรียนการทำงานด้านภาษาถือว่ายอดเยี่ยมครับ อนาคตไปโลดอยู่เหมือนกันครับ ได้พระอรุณเทพบุตร นะครับ มาที่การเงิน ของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้ต้องขยันนิดนึงนะครับในการหาเงินนะครับ แล้วการเงินจะค่อยๆดีมากขึ้นเรื่อยๆครับ โอเค มาที่ความรักความเป็นหุ้นส่วนของคนเกิด วันอาทิตย์นะครับ พระพิฆเนศปราชาโชค ถือว่า ความรักยอดเยี่ยมครับ คนในครอบครัวยอดเยี่ยม นะครับ แล้วก็หุ้นส่วนก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ เพราะเป็นไพ่ดีอันดับรองหนึ่งของ สำรับครับ ถือว่าความรักของหุ้นส่วนถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ ค่อนข้างเยอะครับ เยอะขึ้นมากเหมือนกัน เยอะมากๆเหมือนกันครับ รองหนึ่งเนี่ย โอเค ก็ จบของคนเกิดทั้งเจ็ดวันก็ลองปรับมาใช้ดูนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ลองปรับมาใช้ดูนะครับ ก็ส่วนตอนนี้นะครับ อาจารย์ขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้นะครับ แล้ว พบพบกันใหม่นะครับ ในอาทิตย์หน้ากับการดูดวงสัปดาห์นะครับ ด้วยรักครับผมอาจารย์จิรพัฒน์จิรกร หมอดูมีทิพนี่ สวัสดีครับ